นี่ทุกคนวันนี้วิวจะพาทุกคนมาฟังเรื่องผีญี่ปุ่นกันค่ะวันนี้วิวอยู่ที่ปราสาทที่เมจิประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ก่อนมันมีเจ้าของปราสาทนี้อยู่คนหนึ่งเนี่ยนะคะเขากำลังจะโดนอีกคนหนึ่งวางแผนลอบฆ่าทีนี้ด้วยความที่ทีมงานของเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาโดนลอบฆ่าก็เลยส่งสาวใช้นางหนึ่งชื่อว่าโอคาคุเนี่ยไปอยู่ในบ้านของคนที่ลอบฆ่าแล้วก็ไปแอบฟังแผนแอบฟังอะไรปรากฏว่าก็เอาแผนออกมาได้นะคะสามารถหนีรอดออกไปได้ก็เหลือว่าสาวใช้อ่ะหนีออกมาไม่ทันนะก็เลยจำเป็นต้องอยู่ในปราสาทนี้กับคนที่พยายามจะลอบฆ่าต่อไปค่ะซึ่งคนงานคนหนึ่งของฝั่งลอบฆ่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่งงานกับฉันไหมถ้าแต่งงานกับฉันนะฉันจะทำให้เธอปลอดภัยฉันจะไม่แฉเธอว่าเธอเป็นคนทำให้แผนลอบฆ่าเนี่ยพังแต่สาวใช้เนี่ยปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ฉันไม่ยอมฉันไม่ได้รักเธอดังนั้นเนี่ยนะคะคนนี้เขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นปราสาทเนี่ยมันมีของล้ำค่าเป็นจานอยู่10ใบปรากฏว่าคนนี้เขาก็เอาจานใบนึงไปซ่อนไว้ในสัมภาระของผู้หญิงคนนี้ที่โอคาคุก็ทำงานอะไรไปตำนานมี2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกบอกว่าโอคาคุทำงานไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีจานล้ำค่าอยู่ก็เลยทำจานแตกเปร่งถูกกล่าวหาว่าทำของล้ำค่าพังกับอีกตำนานนึงบอกว่าคนนี้ก็ไปกล่าวหาเลยบอกว่าโอคาคุเนี่ยขโมยจานใบนี้ไปไม่ว่ายังไงก็ตามโดนลงโทษทั้งคู่ค่ะก็เลยถูกเจ้าของปราสาทคนใหม่เนี่ยนะคะลงโทษด้วยการจับโยนลงไปในบ่อน้ำข้างหลังนี้เลยแล้วเขาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะดึกๆเนี่ยนะจะมีเสียงผู้หญิงโหยหวนมาจากบ่อน้ำนี้นะคะเป็นเสียงแบบจานใบที่1จานใบที่2จานใบที่3นับจานไปเรื่อยๆค่ะตามหาจานใบที่10ที่หายไปนะคะแต่นับเท่าไหร่ก็ไม่ครบสักทีนับได้แค่9ใบค่ะทุกคน
ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ